วันนี้ทีมข่าวช่อง ห้า ของเราเกาะติดสำหรับการประชุมรัฐสภารวมไปถึงการชุมนุมด้านนอกที่นำโดยคณะ ประชาชนปลดแอกด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีทีมข่าวลงพื้นที่ไป
ไปสองจุดด้วยกันนะคะทีมข่าวของเราจุดหนึ่งอยู่ที่ในการประชุมในรัฐสภาส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะก็จะเป็นคุณพานุพงศ์นะคะที่อยู่ด้านนอกบริเวณด้านหน้ารัฐสภาซึ่งมีการชุมนุมอยู่ค่ะ
ค่ะสองวันต่อเนื่องแล้วนะคะสำหรับการประชุมรัฐสภาพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญ หก ญัตติที่เสนอมาจากทางฝากฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็พรรคร่วมฝ่ายค้าน ถ้าดูทิศทางการนำเสนอหรือว่าอภิปรายในสภาพรรคร่วมรัฐบาลพรรคร่วมฝ่ายค้านนั้นค่อนข้างจะเห็นไปในทางเดียวกัน ที่ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ว่าตัวแปรสำคัญต้องยอมรับว่าอยู่ที่กลุ่มสวซึ่งดูจะมีความเห็นต่างไปและแน่นอนนะคะว่าจะมีผลต่อการชุมนุมที่ด้านนอกรัฐสภาณขณะนี้ด้วย บรรยากาศในสภาล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามกับคุณยุวธิดาภูคำนวณค่ะ
มาดูบรรยากาศภายในอาคารรัฐสภากันบ้างนะคะจนถึงขนาดนี้เองแม้ว่าการอภิปรายร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะได้สิ้นสุดลงแล้วแต่ณตอนนี้เองยังไม่มีการลงมติค่ะเพราะว่าพรรคฝ่ายค้านขออภัยพรรคฝ่ายรัฐบาลเองนะคะได้มีการเสนอให้เลื่อนการลงมติออกไปก่อนแล้วก็ตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อศึกษาแก้ไขร่วมกันค่ะซึ่งมีกรอบระยะเวลาทั้งสิ้นสามสิบวันนะคะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปไล่เลียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเช้ากันก่อนค่ะ วันนี้นะคะสวหลายคนอภิปรายเนื้อหาสอดคล้องกันค่ะว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมาจากการทำประชามติของประชาชนหากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญก็จะต้องทำประชามติถามประชาชนก่อนค่ะแล้วก็ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเองที่ยังมีความขัดแย้งจึงไม่เอื้อต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญอาจจะทำให้ความขัดแย้งรุนแรงขึ้นค่ะอย่างไรก็ตามสวบางคนก็เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราแต่หลายคนก็ไม่เห็นด้วยกับทุกญัตติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญภาพรวมสสฝ่ายค้านทั้งรัฐบาลเองก็อภิปรายว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันขัดแย้งกับหลักการประชาธิปไตยต้นตอของความขัดแย้งแล้วก็ไม่ได้เป็นการยอมรับค่ะดังนั้นการร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นที่ยอมรับคือการให้ประชาชนเลือกสสลมายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งก็จะได้เห็นผลที่คุ้มค่าตามมาเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะได้รับการยอมรับเพราะมาจากประชาชนทั้งยังแก้ปัญหาทั้งปากท้องประชาชนลดอุณหภูมิความขัดแย้งในประเทศด้วยค่ะ
วันนี้นี่ เราจะแก้ปัญหาประเทศ อันหนึ่งคือเอาประเทศออกจากความขัดแย้ง ความขัดแย้งที่มันเกิดมาตลอดนี่ ไม่ปฏิเสธนะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ร่างรัฐธรรมนูญเยอะที่สุดในโลก มีรัฐธรรมนูญเยอะที่สุดในโลก ผมเกิดมานี่ วนเวียนอยู่เงี้ยแก้แล้วก็ฉีกฉีกแล้วก็แก้ ไม่ยอมรับกัน ทำไมถึงแก้บ่อยคือไม่ยอมรับ วันนี้ถ้าจะให้ยอมรับ ถ้าคนนั้นพูดเรื่องนี้แต่ไอ้ฝ่ายนั้นพูดไม่ดีเรื่องเดียวกันไอ้ฝ่ายนั้นพูดไม่ดี เอาประชาชนพูดสิ รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดในความเห็นของพวกผมนะ เยอรมันก็เอาเถอะอังกฤษสหรัฐไม่สนหรอก รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดคือรัฐธรรมนูญที่ประชาชนยอมรับมากที่สุด มันจะเขียนอย่างไรก็แต่แต่แต่คนไทยยอมรับมากที่สุดนั่นแหละดีที่สุด
การที่จะบอกว่ามีสสร แล้วมันลดความขัดแย้งความขัดแย้งหายไปท่านประธานอยู่สภามานานกว่าผม ผมตัดตอนเพียงปีสามเก้า ที่นำไปสู่วิกฤตของประเทศเป็นจุดเริ่มต้นของการวิกฤตที่เป็นกงล้อแห่งความขัดแย้ง มาปีห้าสิบและมาปีหกสิบล้วนแต่มีสสรทั้งนั้น ถ้าสสรคือกลไกเพียงอย่างเดียว ในการลดความขัดแย้งของประเทศเรา มันไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับท่านประธานครับ มันไม่ได้วงล้อกลับมาเพื่อขัดแย้งกันอย่างนี้ตลอดไป
เรามาทบทวนกันอีกสักครั้งนะคะสำหรับหกญัตติร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมก็ประกอบไปด้วยร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขมาตราสองห้าหกเปิดทางให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรสองฉบับจากพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลค่ะข้อสี่ญัตติพรรคร่วมฝ่ายค้านก็ประกอบไปด้วยและก็สี่ญัตติพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยนะคะประกอบไปด้วยร่างยกเลิกมาตราสองเจ็ดศูนย์และสองเจ็ดหนึ่งยกเลิกการใช้อำนาจสวติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศร่างแก้ไขมาตราหนึ่งห้าเก้าป้องกันการได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีคนนอกและยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองตัดอำนาจสวในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีร่างยกเลิกมาตราสองเจ็ดเก้ายกเลิกการรับรองความชอบด้วยกฎหมายของประกาศคำสั่งและการกระทำโดยคสช.และร่างแก้ไขเพิ่มเติมระบบเลือกตั้งจากบัตรเลือกตั้งใบเดียวเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบเลือกสสบัญชีรายชื่อและสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งค่ะส่วนการลงมติขั้นนี้นะคะหรือว่าขั้นรับหลักการจะใช้วิธีการขานชื่อลงคะแนนโดยเปิดเผยต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ในทั้งสองสภาในจำนวนซึ่งต้องมีสวเห็นชอบไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกเท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภาหรือว่าต้องใช้เสียงสวแปดสิบสี่คนด้วยกันค่ะการลงมตินั้นนะคะคุณชวนหลีกภัยในฐานะประธานรัฐสภาแจ้งให้ที่ประชุมบอกว่าจะใช้เวลาสี่ชั่วโมงด้วยกันแต่ต้องดำเนินการต่างๆให้แล้วเสร็จก่อนเที่ยงคืนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์ของพรรคพลังประชารัฐก็ได้มีการเสนอให้เลื่อนการลงมติออกไปก่อนค่ะแล้วก็ให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาแก้ไขเพิ่มเติมร่วมกันโดยจะใช้กรอบระยะเวลาทั้งสิ้น สามสิบ วันก่อนที่จะมาลงมติในสมัยหน้านะคะซึ่งก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้ประวิงเวลาแต่อย่างใดค่ะด้านของคุณสุทินคลังแสงเองตั้งข้อสังเกตค่ะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีเคยมีการพูดคุยถึงเรื่องนี้ในที่ประชุมมาก่อนซึ่งขณะนี้เองคุณสุทินก็กำลังอภิปรายอยู่นะคะก็จะต้องดูว่าจะเป็นการจบลงยังไงแต่ยังไงก็ตามแต่จะต้องจบลงในเที่ยงคืนของวันนี้ค่ะนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณยุวธิดาภูคำนวณและทีมข่าวด้วยนะคะก็ต้องยอมรับว่าข้อเรียกร้องสำคัญของกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านหน้าอาคารรัฐสภาขณะนี้เป็นหนึ่งในหกญัตติที่มีการเสนอในที่ประชุมรัฐสภานั่นก็คือการยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือการแก้ไขมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง